ยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพและขยายผลการดำเนินงานโรงพยาบาล นำร่องการลดละเลิก การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครั้งที่2ในวันนี้นะครับ ตามที่ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยโสธรได้กล่าวรายงานมานั้นนับว่าการทำงานที่ ได้มีการบูรณาการโดยความร่วมมือของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีความสำคัญอย่างยิ่งในการจัดบริการแก่ผู้มีปัญหาจากการดื่มสุราในสถานพยาบาลนะครับ จากที่ได้ทราบข้อมูลมานะครับ ก็จังหวัดยโสธรเราก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงในเรื่องของ ผู้ที่ดื่มสุรานะครับ เป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของผู้ที่มีปัญหาในการดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ซึ่งจะส่วนหนึ่งก็จะเป็นผู้ที่ เกี่ยวกับเรื่องของส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการดื่มแล้วขับหรือเมาแล้วขับนะครับ ก็จะเป็นสาเหตุที่สำคัญ ของการเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยบนท้องถนนด้วยนะครับ ก็เมื่อสักครู่ก็ได้คุยกับท่านผู้อำนวยการ
ธร ดิฉันนางธิดาพรชื่นตาม ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญด้านส่งเสริมพัฒนา รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยโสธร ในนามของคณะผู้จัดประชุม ขอขอบพระคุณท่านชลธียังตรงผู้ว่าราชการ ลดละเลิกการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครั้งที่สองในวันนี้ ตามที่พระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้มีผลบังคับใช้เมื่อวันกลยุทธ์ 6 สร้างค่านิยมเพื่อลดการดื่ม และกลยุทธ์ 7 พัฒนากลไกการขับด้านสุขภาพ ครอบครัว อุบัติเหตุ และอาชญากรรม ซึ่งมีผลกระทบต่อสังคมและเศรษฐกิจโดยรวมประเทศ สมควรกำหนดมาตรการต่างๆ ในการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รวมทั้งการบำบัดรักษาฟื้นฟูสภาพ ผู้ติดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สังคมและเศรษฐกิจ ช่วยเสริมสร้างสุขภาพของประชาชน โดยให้ตระหนักถึง พิษภัยของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จังหวัดยโสธร พบอัตราการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในประชากรที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไป ร้อยละ 32.80 และพบว่าปี 2562 ถึง 2565 มีผู้ที่ได้รับการคัดกรองพฤติกรรมการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ดิฉันนางธิดาพรชื่นตามตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญด้านส่งเสริมพัฒนา
ร้อยละ 42.46
รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยโสธร
42.08 23.41 32.58 และ
ในนามของคณะผู้จัดประชุม ขอขอบพระคุณท่านชลธียังตรงผู้ว่าราชการ
มีผู้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ร้อยละ 13.25 9.66 10.18 และ 2.